สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปูนะคะ ในคลิปนี้นะจะชวนมาทำป่นปลาแซลมอนค่ะ เป็นป่นปลาแบบแห้งๆหน่อยนะคะ พร้อมด้วยเคล็ดลับการคั่วพริกกระเทียมค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ปลาแซลมอนนะคะ ชิ้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะนำไปเกรียวให้สุกนะคะ ในถ้วยนี้ก็จะเป็นหอมแดงกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ แล้วก็มีรากผักชีนะ อันนี้จะนำไปคั่วนะคะ ให้สุกค่ะ พริกสด อันนี้เป็น กระทะสำหรับคั่วพริกโดยเฉพาะนะคะ นี่ใช้มา น่าจะร่วมๆยี่สิบกว่าปีค่ะ เทคนิคนะคะในการคั่วพริกกระเทียมไม่ให้ไหม้เร็วนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ประมาณสัก สามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็คั่วนะคะ น้ำพอน้ำระเหยหมดนะคะ ก็จะทำให้ตัวพริกของเรานะคะ สุกช้าลงนะคะ มันจะไม่ไหม้เร็วเกินไปนะ นี่หลังจากนี้ก็นี่ค่ะ ปิดฝาแล้วก็หมั่นเปิดฝาออกมาคนเป็นระยะระยะนะคะ สักสองสามรอบก็สุกทั่วแล้วก็เกรียมนิดๆ หอมมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับป่นปลาแซลมอนนะคะ อาหารอีสานครัวอีสานบ้านๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ